ครับ
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ครับวันนี้ได้รับเกียรติอาจารย์เช่นเคยนะครับเรามาคุยกันในสถานการณ์ฉุกเฉินของประเทศไทยกับเขมร ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะฮะที่ผมได้ฟังข่าวมาก็ตกใจเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้แน่ชัดชัดเจนนะว่าสถานการณ์เป็นยังไงก็ได้แต่ฟังข่าวจาก สื่อสารมวลชนอาจารย์พอจะมี ความรู้เกี่ยวกับการขัดแย้งครั้งนี้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่เห็นว่ามีกับระเบิดอยู่สองครั้งแล้วก็ตู้มขึ้นมาลบกันเลยมันเป็นยังไงมาไงครับอาจารย์เชิญครับ
มันต้องเข้าใจถึงที่มาที่ไปก่อน คือปกติไอ้ชายแดนเนี่ยมันก็มีความไม่ไม่ค่อยชัดเจนอยู่แล้วระหว่างไทยกับเขมรนะ
ครับ
แล้วก็ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรหรอกก็ลาดตระเวนกันจนกระทั่งทหารในในชุดที่ลาดตระเวนเนี่ยคุ้นเคยรู้จักกันดี ครับ
ครับ
แต่ว่าพอมันมีจากเบื้องบนกดปุ่มลงมาก็กลายเป็นเรื่อง และการระเบิดนี่ก็มาวางทีหลังซึ่งก็ทำให้ทหารเราถึงสองครั้งนะทหารเราบาดเจ็บล้มตายผมอยากชี้ให้เห็นประเด็นหนึ่งซึ่งซึ่งเราเราโมจะไปมุ่งกันเรื่อง
อือฮึ
ความขัดแย้งก็ตรงเฉพาะจุดนะนะ แล้วก็ไปคำนึงถึงเรื่องปราสาทหินซึ่งก็เป็นโบราณวัตถุที่สำคัญ แต่เราควรตระหนักด้วยว่าไอ้เรื่องปัญหาชายแดนตรงเนี้ยที่มันปั่นป่วนขึ้นมาเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงไปสู่เขตแดนในการในทะเลครับ ที่จะแบ่งผลประโยชน์ในทางทะเล
อืม
อันนั้นต่างหากมันถึงได้เกิดความปั่นป่วนเนื่องจากตกลงกันไม่ลงตัว
อืม
ใช่ไหมคือเขมรเองเนี่ย
อืม
เอ่อเสียรังวัด กับไทยอยู่ตรงที่ว่าถ้าจะแบ่งเอาครึ่งต่อครึ่งเนี่ย เขาต้องต้องมีส่วนคือเกาะกูดเนี่ยเป็นตัวเป็นตัวค้ำคอเขาอยู่อ่ะ ถ้ายึดหมุดตรงหลักเกาะกูดเนี่ย
ฮะ
คงคงเขาคงจะแบ่งไม่ได้หรอกครึ่งต่อครึ่งนะถึงแม้ว่าถ้าตกลงกันได้ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผลประโยชน์มันโอ้โหมหาศาลมากตอนนี้ต้องคำนึงถึงตรงนี้นะครับ
อืม
มากมายเป็นล้านล้านเนาะในภาพปัจจุบันหลายล้านล้านก็ก็ต้องพูดอย่างนั้น
ครับ
เพราะมีทั้งน้ำมันและก็แก๊สธรรมชาติมันไม่เหมือนกับตรงมาเลมาเลก็ตกลงกันง่ายแบ่งกันง่ายคนละครึ่ง นะของเขมรเนี่ย
ฮะ
มันยังมีปัญหาพัวพันเรื่องความไม่ชัดเจนของเขตแดนด้วย อันนี้คือคือสิ่งที่เราต้องระมัดระวัง ทีนี้ หลังจากตูมตามตูมตามกันแล้วก็เชื่อว่าก็คงจะมีการหยุดยิงแล้วก็มาเจรจากันก็ให้เก็บไอ้ไอ้บันทึกอันนี้ไว้ไว้ช่วยจำด้วยนะว่า ไอ้เบื้องหลังเนี่ยมันไปเกี่ยวโยงกับกับส่วนแบ่งไอ้ไอ้น้ำมันนะแล้วก็ในในในอ่าวไทย
ฮะ
นี่ประเด็นหนึ่งประเด็นสองเนี่ย จำนวนน้ำมันเท่าที่มีการสำรวจเบื้องต้นก็อ้างว่ามีมีจำนวนมหาศาลนะ แต่ทางเทคนิคบางบางแห่งก็
ฮะ
ค้านว่าไอ้ที่ดูว่ามันมีเยอะเนี่ยจริงๆมันอาจจะเป็นลักษณะฟองน้ำ
อืม
นะฮะฟองน้ำก็คือมันมันไม่ได้มีหลุมใหญ่ๆแต่เป็นหลุมเล็กๆเต็มไปหมดเพราะงั้น
อืม อือ ๆ ๆ
ถ้าเป็นฟองน้ำก็อาจจะไม่คุ้มนะครับแต่ถ้าเป็นหลุมใหญ่ๆเนี่ยโอเคคุ้มแน่อันนี้ก็ต้องมีการสำรวจในภาคพื้นดินละไม่ใช่สำรวจตามดาวเทียมหรือสำรวจตามทางสมุทรศาสตร์เบื้องต้นนะครับก็ต้องต้องพิสูจน์กันอีกทีแต่ว่ามีความโน้มเอียงที่เป็นไปได้ว่าเราจะมีบ่อใหญ่อะซึ่งมันมันมีมูลค่ามหาศาลนี่พอพูดถึงน้ำมันปั๊บก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเวลานี้ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนไปใช้พลังจะไม่ใช้พลังงานฟอสซิลก็ตามจะใช้อย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่าทางเทคโนโลยีเนี่ยมันยังมันยังปรับตัวไม่ทันหรอกในทางประเด็นของการผลิตนะครับหรือการสร้างกลไกที่จะมารองรับพลังงานอื่นๆนะครับ
อืม ครับ
มันอาจจะยังไม่ทันนะเช่นเช่นรถยนต์เนี่ยจะเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันกว่าจะเปลี่ยนได้เนี่ยมันต้องกระบวนการผลิตต้องเปลี่ยนก่อนกระบวนการผลิตเสร็จเรื่องชิ้นส่วนอุปกรณ์อีกอะแล้วก็ยังมาถึงเรื่องช่างเทคนิคที่จะซ่อมสร้างอีกอะแล้วตลาดที่จะเปิดรับตัวมันใช้เวลาพอสมควรอย่างบ้านเราเวลานี้ก็ยังมีปัญหาเลยว่าแล้วจะไปชาร์จไฟกันที่ไหนอย่างไรนะครับมันไม่ค่อยมันไม่พอบริการเหล่านี้การบริการแต่ว่าอย่างที่ผมเกริ่นไว้เมื่อกี้ว่าไอ้น้ำมันน่ะมันมีประโยชน์มหาศาลถึงแม้ว่าจะจะมีการเปลี่ยนยุคก็ตามแก๊สธรรมชาติก็เหมือนกันมันก็เป็นที่หมายปองของมหาอำนาจต้องบอก
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
สังเกตอยู่ๆทำไมฝรั่งเศสถึงกระดี้กระด้าเข้ามาจะช่วยเราอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ก็ลองดูเพราะว่าฝรั่งเศสเองก็ก็สนใจในเรื่องพลังงานไม่ใช่ไม่สนก็อยากได้เนาะนี่ก็ดูเขาก็มีบริษัทใหญ่เขาโทเทลตอนนี้อเมริกาก็นั่งคุมอยู่ละเพราะว่าบริษัทอเมริกานี่ได้มีการสำรวจแล้วก็ได้สัมปทานบางส่วนจากประเทศไทยไปแล้ว
ครับ
ครับ แต่อย่าลืมว่าประเทศเพื่อนบ้านอะไรประเทศคือจีนก็สนใจนะเพราะว่าตรงนี้ถ้ามาเจาะน้ำมันตรงนี้ได้จีนก็ขึ้นสะดวกสบายเนาะแล้วก็ขึ้นด้านนี้ผ่านเวียดนามขึ้นไปทางจีนได้เลยก็ไม่ได้ไปกังวลปัญหาเรื่องจะต้องไปผ่านช่องมะละกาซึ่งเราก็ถกเถียงกันมาเยอะว่าถ้าสหรัฐปิดเนี่ยจีนก็ก็ยากที่จะลำเลียงน้ำมันจากตะวันออกกลางมาขึ้นไปยังยังประเทศจีนนะครับรวมทั้งแก๊สธรรมชาติถึงขั้นขู่ว่าถ้าใครไปปิดกั้นตรงนั้นเนี่ยเขาพร้อมจะจะรบอ่ะพร้อมจะส่งทหารไปลุยนะครับอันนี้ก็คือคือข้อที่เราจะต้องระมัดระวังประเด็นแรกท่าทีของมหาอำนาจเราต้องรู้ว่าเอ้ยเขามาช่วยเราเนี่ยมันเบื้องหลังมันก็ต้องมีอะไรอยู่ป่ะใช่ไหมเรื่องผลประโยชน์ในในอ่าวหรือเปล่าหรืออย่างไรอันที่สองเนี่ยเวลาเจรจากับเขมรก็ต้องระมัดระวังว่า
อือฮึ อืม อืม อืม
จะไปตกลงอะไรก็แล้วแต่ต้องนึกถึงว่ามันจะไปโยงถึงถึงเรื่องเส้นเขตแดนในในในส่วนที่มีแบ่งทางด้านเศรษฐกิจนี่หรือเปล่าเรื่องน้ำมันหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อข้อที่ข้อพิจารณาทีนี้กลับมาพูดถึงการโต้ตอบกันตอนการยิงกันเนี่ยซึ่งรัฐมนตรีภูมิธรรมบอกไม่ให้เรียกว่าปะทะใช่ไหมยังไม่ปะทะแล้วมันผมไม่รู้ว่ามัน
เออเรียกว่าอะไร
แล้วมันจะเรียกว่าอะไรใช่ไหม
<chuckles>
เอาละเรียกว่าการยิงโต้ตอบกันก็เอาว่าไปเพราะตอนนี้ก็ยัง
ก็คำเดียวกันแล้วครับ มันหลีกเลี่ยงทำไมคำพูด
อ่า ก็ผมไม่รู้มันอาจจะเป็นปัญหาทางเทคนิคนะปัญหาทางเทคนิคในเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศผมไม่รู้จริงอันนี้บอกตรงๆงง
<chuckles> แปลกใจๆ
งง
ก็พูดตรง
อืมแปลกใจอืมแต่ว่าเอาละสมมติว่าเป็นการยิงโต้ตอบกันไปกันมาเพราะตอนนี้มันยิงโต้ตอบกันจริงๆยังไม่ส่งทหารเข้าไปเข้าไปถึงประชิดตัวใช่ไหมซึ่งอาจจะถึงขั้นนั้นถึงจะเรียกว่าปะทะไม่รู้เอ่อต้องไปถามภูมิดำทีนี้เอาละยิงโต้ตอบไปเขมรก็ใช้ใช้จรวดหลายลำกล้องนะยิงเข้ามาเนี่ยแล้วก็บางทีก็ปืนคอทางเราก็ตอบโต้ซึ่งอาจจะเป็นจรวดหลายลำกล้องเช่นกันแล้วก็เป็นเป็นโดรนหรือเป็นขีปนาวุธก็ก็แล้วแต่แต่ตอนนี้เราใช้
ๆ
เอฟ สิบหก ขึ้นไปโจมตีฐานปฏิบัติการ คำถามของผมก็คือว่าสงครามตอนนี้เราอย่าไปมุ่งไปไปไปอยู่ที่ประเด็นว่าเป็นสงครามทางกายภาพเท่านั้นนะ
อือฮึ
เรียกว่าเป็นเป็น physical warfare มันต้องดูว่ามันมันทำสงครามด้านอื่นด้วยคือสงครามข้อมูลข่าวสารคือ
อืม อืม
ไอโอ
อืม
หรือ information warfare อยู่ด้วยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ยังอาจจะใช้สงครามทางเทคโนโลยีอื่นๆเช่นใช้ไซเบอร์หรือเปล่าสงครามไซเบอร์ก็เป็นได้ถ้าเราเรามีขีดความสามารถซึ่งซึ่งก็คนไทยก็มีขีดความสามารถในเรื่องนี้พอสมควรนะแต่ใช้ดูไหมอย่างไรนะครับแล้วประเด็นที่อยากจะฝากเป็นข้อคิดสำหรับกองทัพก็คือว่าจะดีหรือไม่ดีให้พิจารณาชั่งดูนะว่าเราจะจำกัดเขตเนี่ยการกระทบกระทั่งกันเนี่ยเฉพาะเขตแค่นี้นะครับ
อืม
สามสี่ จุด สองสาม จังหวัดเนี่ยหรือจะขยายให้เต็มที่เพื่อกำจัดปัญหาในรากเหง้าเลยนะครับคือทำให้เข็ดหลาบจำกันไปเลยจะได้ไม่ต้องมานั่งวอแหวเพราะว่าเรื่องนี้พอพอหยุดไปเนี่ยไปคุยกันสักพักนึงหยุดยิงเอ่ยอะไรเอ่ยเดี๋ยวก็ต้องเกิดเรื่องอีกแหละไม่จบไม่สิ้นหรอกเราก็เจอมาแล้วใช่ไหมเพราะงั้นอันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดเฉยๆผมไม่บังอาจไปไปละลาบละล้วงการตัดสินใจของกองทัพหรือแม้กระทั่งนโยบายต่างประเทศแต่ว่าจะจำกัดเขตแค่นี้หรือจะขยายและรวมถึงมีข้อพิจารณาใหม่ที่จะดำเนินการในแนวอื่นๆในการปฏิบัติการลับเพื่อกำจัดปัญหาเพื่อจัดการกับปัญหาก็ต้องทำนะครับถ้ามันจำเป็นก็ก็เป็นข้อพิจารณาเฉยๆทีนี้ทางด้านการต่างประเทศเนี่ยถ้าที่เห็นผมเห็นเขาทำแต่เขาอาจจะยังทำต่อเนื่องอะนะว่าที่ทำอยู่ผมว่ายังไม่พอคือแก้แค่แถลงการนะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษตรงนั้นไม่พอผมว่าจะต้องเชิญทูตในอาเซียนมาชี้แจงแล้วก็เชิญทูตมหาอำนาจด้วยเช่นอเมริกานะครับแล้วก็อังกฤษฝรั่งเศสแล้วก็รัสเซียและจีนมาชี้แจงนะครับเพื่อให้เขารับรู้รับทราบว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เขมรได้ละเมิดหรือผิดกติกาหรือผิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างไรเพราะเท่าที่ทราบเราทำตามกฎหมายระหว่างประเทศทุกอย่างแต่เขมรทำผิดนะครับทำผิดเช่นการวางระเบิดเนี่ยมันผิดกฎหมายระหว่างประเทศใน
อืม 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 อืม
อนุสัญญาออตตาวานะครับซึ่งเขาห้ามใช้เดี๋ยวนี้เขาห้ามใช้กับระเบิดผมใช้ครับขอใช้คำว่ากับระเบิดแล้วกันเห็นเขาใช้คำว่าทุ่นระเบิดซึ่งทุ่นระเบิดเนี่ยในความเห็นในความหมายผมมันคือต้องวางในทะเลเพราะมันเป็นทุ่นลอยใช่ไหมถ้าบนบกมันต้องเป็นกับระเบิดก็โอเคแต่ว่าจะเรียกอะไรก็ก็มันก็ระเบิดนะให้คนไปเหยียบแล้วเราก็ก็โดนสองครั้งอ่ะขาขาดไปสองท่านต้องแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็บาดเจ็บกันหลายคนทีนี้เราทำตามกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเดียวไม่พอผมว่าเราต้องทำสงคราม
ครับ ใช่ อืม ครับ
ไอ โอ ต่อคือ
อืม
อย่างที่บอกอ่ะต้องแถลงให้ทูตทั้งหลายทราบก่อนขณะเดียวกันทูตเราประจำสหประชาชาติต้องแถลงที่สหประชาชาติด้วยจะโดยวิธีการอย่างไรแล้วก็ให้สื่อต่างชาติมารับเช่น
อืม
ซี เอ็น เอ็น หรือรอยเตอร์หรือสื่ออะไรเงี้ยให้มามารับรู้รับทราบซึ่งซึ่งจะใช้วิธีการยังไงมีค่าใช้จ่ายยังไงก็ทำไปอย่าไปอย่าไปเขียมอย่าไปขี้เหนียวเพราะไอ้นี่มันคือสงคราม
อืม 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 อืม
เราปรากฏว่าทุกทีเนี่ยเราเราเรามักจะเสียท่าเขมรตรงเนี้ยว่าเขมรมันเที่ยวไปไปโวยวายไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยโดยใช้
ครับ
ไอ โอ เนี่ยก้าวล้ำหน้าเราไปทุกทีอ่ะเราก็ตามที่หลังต้องไปชี้แจงไม่ต้องรอแล้วครับเราต้องทำก่อนต้องเริ่มก่อนซึ่งนี่เป็นความเห็นนะครับเป็นข้อข้อแนะนำมันกระทรวงต่างประเทศต้องต้องเดินงานมากกว่านี้มากกว่าการแถลงที่ที่ทำไปแล้วก็ไม่ใช่รอว่าเขาแถลงมาแล้วก็ถึงว่าตอบโต้อะไรกันอีกไม่ต้อง
อืม
รุกไปเลยเพราะเราทำถูกกฎหมายระหว่างประเทศและอันนี้คือการทำสงครามนะครับคือสงคราม ไอ โอ ต้องเข้าใจไม่ใช่แค่สงคราม
อืม
physical ที่รบกันปะทะกันแค่นั้นครับก็มีประเด็น เหล่านี้ที่อยากจะให้ความเห็นแล้วก็ท้วงติงเพื่อเพื่อเกิดประโยชน์กับประเทศชาติโดยรวมครับ
คือสิ่งที่อยากจะถามอาจารย์ให้วิเคราะห์ต่ออีกนิดหนึ่งก็คือว่า ในส่วนของที่อาจารย์พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันเนาะ แล้วก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
เอ่อ การค้าไทยเขมรเนี่ย
อืม
มันมีหลาย
อืม
ๆ ส่วนที่มันมีความเกี่ยวข้องกันระยะยาว ก็หมายความว่าเราไม่มีทางหนีกันไปไหนเนี่ย เราเป็นเพื่อนบ้านกันอยู่ด้วยกันเนี่ย
อืม
ยังไงก็ต้องค้ากันครับ
อืม
ไม่ใช่บอก เฮ้ย เลิกคบแล้วไม่ค้าแล้ว หรือ เอ่อ น้ำมันในอ่าวไทยก็ไม่ต้องขุดกันแล้ว เลิกขุดกันไปเลย ทิ้งมันไปงั้นน่ะ ผมดูแล้วสถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเรา เราค่อนข้างที่จะตั้งรับโดยไม่ ไม่ไปเชิงรุกเลย เช่น ยกตัวอย่างเช่น เรื่องน้ำมันนี่ก็เหมือนกัน ปล่อยให้เขาขีดเส้นแบ่งเกาะกูดเราไปครึ่งหนึ่งเลย เพื่อจะเอาขอบเขตน้ำมัน
อืม
แล้วก็แม้กระทั่งการปิดด่านเปิดด่านก็เหมือนกันเนี่ย
อืม
เราก็ไม่ได้ชี้แจงอะไรให้ชัดเจนว่า
อืม
มันเป็น มันมีระดับการค้ายังไงถึงจะให้มันกลับสู่ปกติได้ เหมือนกับรัฐบาลไทยตอนนี้มันเป็นเป็ดง่อยอะ มันไม่สามารถทำอะไรได้เลย ปล่อยให้ทหารเขาเป็นคนบัญชาการ ตอนนี้ผมคิดว่าทหารเนี่ยเป็นคนตัดสินใจนะครับในการรบ
อืม
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเอ่อ
ใช่
พลเรือน เราก็เลยมองภาพรวมของมันนะครับว่าอาจารย์วิเคราะห์ให้อนาคตว่ามันจะเดินยังไงต่อครับ
คือ อืม อืม
ถ้าหลังจากสงครามครั้งนี้อะ
คือ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ของชาติมันไม่ใช่ว่าหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งต้องมารับผิดชอบหรือทำหน้าที่แต่มันมีงานที่ต้องประสานกันทหารก็ทำหน้าที่ในทางทหารเลยทุกอย่างทำถูกต้องและที่ทำมาถูกต้องหมดนะครับเราก็ต้องตอบโต้เราต้องจัดการเด็ดขาดเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยเราทำหน่อมแนมไม่ได้นะครับเขมรก็จะกำเริบโจมตีเราแต่ในสงครามอย่างที่ผมบอกมันหลายด้านอ่ะมันเป็นมันเป็นสงครามไฮบริดอ่ะใช่ไหมเราต้องเข้าใจมันไม่ใช่โบราณแล้วขี่ช้างมารบกันนี้ไม่ใช่แล้วเพราะงั้นเนี่ย
อืม อืม อือฮึ
เออนอกจากการรบทางกายภาพแล้วเนี่ยเราต้องทำสงครามอย่างอื่นเช่นสงครามข้อมูลข่าวสารอย่างที่ผมแนะสงครามเศรษฐกิจก็เป็นอีกสิ่งนี้ควรจะทำเพราะตอนนี้
ครับ ครับ
เราต้องมาดูว่าเขมรต้องพึ่งอะไรเราบ้างเพื่อทำให้เขมรเนี่ยอ่อนด้อยและยอมที่จะเจรจากันเราก็บีบทางด้านเศรษฐกิจไปด้วยสิเช่นจะปิดชายแดนเนี่ยทหารทำก็ดีนะครับปิดต่อไปอีกนานก็ได้นะครับ
ใช่ ครับ ครับ ครับ
หรือจะจะจัดการเรื่องเรื่องไอ้บ่อนคาสิโนชายแดนซึ่งเป็นรายได้ของเขมรแต่อาจจะมีนักการเมืองไทยไปมีส่วนอะไรผมไม่รู้นะแต่ว่าถ้าแง่ในแง่ต่างประเทศแล้วเนี่ยถ้าเราเราหาทางปิดกั้นตรงนั้นได้เนี่ยมันก็กระเทือนอะรายได้หลักของของแม้จะเป็นบางทีไม่ใช่ของชาตินะแต่ของส่วนตัวของฮุนเซนก็ย่อมกระทบกระเทือนมันก็จะทำให้บีบเขาอะเพราะงั้นเราต้องใช้ทุกๆมาตรการครับไม่ใช่มาตรการเดียวหรือมาตรการทางทหารหรือปล่อยทหารทำไปอย่างเดียวมาตรการทางการเมืองระหว่างประเทศก็ต้องเดินอย่างที่ผมชี้ไปแล้วว่าว่าต้องชี้แจงกับทูตต่างๆไม่ใช่ว่ามานั่งตีขิมแถลงการแล้วฉันแถลงการแล้วจบแล้วไม่ใช่แล้วก็การประชาสัมพันธ์ไม่ใช่พูดเฉพาะในไทยคุณต้องแถลงการให้ให้ให้นู่นเลยเวทีโลกเลยที่ที่
อืม ครับ อืม อืม อืม
ยู เอ็น นู่นเพื่อให้สื่อยักยักเข้ามามาทำข่าวนะครับตรงนี้เข้ามาทำก็อาจจะเป็นข่าวเล็กๆส่งไปบางทีก็ไม่ไปลงต้องต้องตีค้องลงนู้นเลยนะครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วในทางทางการเมืองตอนนี้ก็เราก็ลดยังไม่ตัดสัมพันธ์ทางการทูตนะลดลดระดับลงมาถึงไม่มีทูตแล้วก็จะจะขันชนะไปอีกถึงขนาดตัดก็ก็ได้ถ้ามันจำเป็นแต่ถ้ายังไม่ตัดเหลือเยื่อใยเอาไว้เพื่อข้างหน้าจะมาเปิดการเจรจากันอีกก็ก็ยินดีผมไม่ว่าแต่ว่าคุณต้องใช้ทุกมาตรการคือรัฐบาลจะมาบอกว่าเออเป็นเรื่องทหารให้ทหารทำเลยทำได้ทุกอย่างไม่ใช่ทหารก็จะทำหน้าที่เฉพาะหน้าที่เฉพาะของเขาอะในการดูแลรักษาบ้านเมืองแล้วก็สงครามที่เขาจะทำมันก็เป็นสงครามกายภาพใช่ไหมคือการรบอันนั้นเป็นตัวหลักเขาหน้าที่หลักเขาจะวางยุทธยุทธการยังไงประชุมเป็นไงว่าไปเลยอันนี้รัฐบาลจะหนุนเต็มที่ได้แต่มันต้องมีแนวนโยบายว่าแล้วเราจะเอายังไงข้างหน้าจะคุยกันไหมหรือวัตถุประสงค์ที่ทำสงครามครั้งนี้เนี่ยเราเป้าหมายเราคืออะไรเพื่อบีบเขมรให้มาเจรจากับเราในทางที่ออมชอมและเป็นประโยชน์กับเรามากขึ้นไหม
ครับ ครับ อืม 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 อืม
ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องใช้การกดดันทางทหารมากขึ้นไม่ใช่ว่าพอเขาโจมตีมาสี่จุดก็ตอบไปแค่สี่จุดพอแล้วเบาะแบะเบาะแบะจบใช่ไหมล่ะเออมันก็ต้องต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าตอนนี้เป็นโอกาสแล้วเพราะเขาเป็นคนเริ่มเราไม่ใช่คนเริ่มใช่ไหม
อืม อืม <chuckles> เออ จริงครับ อืม
อันนี้ผมถึงบอกว่าเฮ้ยพูดกันแบบนี้มันมันไม่รับผิดชอบนี่หว่าใช่ไหมมันต้องรับผิดชอบแล้วต้องรับผิดชอบร่วมกันนะจะปล่อยทหารทำอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะมันมีมาตรการอื่นที่ทหารทำไม่ได้เช่นมาตรการทางการเมืองมาตรการทางการทำการสื่อสารทาง
อืม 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 อืม
ไอ โอ ในทหารเขาให้ข้อมูลบางอย่างได้แต่ว่ากลไกหลักมันต้องอยู่ที่รัฐบาลนะกระทรวงต่างประเทศนี่ต้องทำงานหนักยิ่งกว่านี้เยอะอย่าลืมว่า
อืม ใช่
มันเดิมพันมันสูงนะเดิมพันมันสูงมันคือคือผลประโยชน์ในอ่าวไทยนี่มันไม่ใช่เรื่องแค่ปราสาทหิน
อืม อืม
สามสี่ แห่งแล้วหรอกนะครับงั้นต้องต้องใช้ทุกมาตรการรวมทั้งการกดดันทางเศรษฐกิจด้วยนะครับกดดันทางทหารด้วยนะครับแล้วก็กดดันทางการเมืองแล้วก็ทำไอ้สงคราม
อืม อืม
ไอ โอ ในเชิงรุกไม่ใช่คอยรับว่าเขาไอ้นั่นมาเราค่อยไปแจงไม่ใช่ครับ
ก็ฟังอาจารย์แล้วก็เข้าใจเลยครับว่า ตอนนี้สถานการณ์มัน มันค่อนข้างยังคลุมเครืออยู่ เราก็ไม่ชัดเจนนะครับว่า รัฐบาลจะทำอะไร รัฐบาลก็แถลงมาอ้ำ ๆ อึ้ง ๆ อะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดเจนน่ะ
ถูกถูกใช่
เราก็ อืม
อืมคือคือเป็นอย่างนี้ถึงแม้ว่าตอนเนี้ยจะเป็นนายกรักษาการแต่คุณก็มีอำนาจตัดสินใจคุณต้องดำเนินการได้อะไม่ใช่คุณจะทำอะไรไม่ได้อย่างนั้นบ้านเมืองก็ก็เสียสิถ้าถ้ามีรัฐบาลรักษาการก็ขนาดเขาตีความกันว่ายุบสภายังทำได้อะแล้วปัญหาบ้านเมืองอย่างนี้คุณทำไม่ได้เหรอใช่ไหมเพราะงั้นอย่ามาอ้างว่าแค่รักษาการคุณต้องทำไมางั้นน่ะก็ลาออกไปให้มันจบจบแล้วก็ตั้งรัฐบาลคณะรัฐบาลใหม่นะครับ
มันเป็นปัญหา อา อืม อืม ใช่ๆ อะฮะ
แต่ว่าตอนนี้เราไม่อยากให้ทำอย่างนั้นเพราะมันจะเปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนม้ากลางศึก
อืม
คุณต้องขึ้นมาแสดงภาวะของความเป็นผู้นำไม่ใช่ว่าเอ้ยหน่อมแนมหน่อมแนมแล้วก็โยนไปเอาทหารทำไปทำได้ทั้งหมดแล้วไม่เป็นไรเอาเฮ้ยทำอะไรบ้างอ่ะมันต้องมีนโยบายที่ชัดเจนใช่ไหมจากรัฐบาลเพราะว่ามันมีมาตรการอื่นๆที่จะต้องมารองรับด้วยไม่ใช่แค่มาตรการทางทหารครับ
ครับ อืม ในฐานะที่อาจารย์เป็นนักการทหารนะ อยากจะถามนิดหนึ่งว่า ถ้าเราจะเปิดศึกกับกัมพูชาเนี่ย โดยเปิดศึกแบบเต็มรูปแบบเนี่ย เรารุกเข้าไปในดินแดนเขาได้ไหม รุกไปสั่งสอนเขาได้ไหม เหมือนกับจีนทำกับเวียดนาม
คือ
<chuckles> สั่งสอนเลยเฮ้ย
คืออย่างนี้
ลื้ออย่าทำอย่างงี้อีกต่อไป
ถ้ามันเป็นภาวะสงครามนะคุณทำได้ทุกอย่างแหละ ใช่ไหมเราทำได้ทุกอย่างนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็อ้างได้ว่าเขาเป็นคนมา
อ้อ เหรอครับ
เปิดศึกอะมาลุกรานเรา
เออ เออ
เพราะงั้นเราก็มีหน้าที่ที่จะปกป้องตนเอง
เออ
ด้วยการที่ที่ตามตามหลักของทหารก็คือว่าการรุกคือการรับที่ดีที่สุด
ครับ
คือ the best defensive is offensive นะครับเพราะงั้นก็รุกเข้าไปสิจะบุกเข้าไปยังไงก็ได้หรือแม้จะจะส่งหน่วยจรกงจรกรรมไปทำอะไร
อืม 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 อืม
ก็ได้ทั้งนั้นแหละใช่ไหมมันไม่ใช่มันมันเป็นเรื่องภาวะของการสู้รบอ่ะ
อืม อืม
ก็ทำได้ทุกอย่างคือไม่ต้องไม่ต้องมาอะไรมากมารยาท <laughs> ทำสงคราม
ผมรู้สึกประเทศไทยเรามากมารยาทจริง ๆ โอ๊ย ไม่ได้
เออ
แรงไปเนี่ยผมบอกสงครามมีแรงไปด้วยเหรอ
เออ เออ อ๋อไม่มีอ่ะมันเปิดแล้วก็หลังจากเขาก็เยอะแยะที่เขาเกิดอะรบกันเสร็จแล้วสุดท้ายก็ตีกันเกือบตายล้มตายกันไปเยอะแล้วก็มากลับมาเจรจากันได้ใช่ไหมทำไมจะเจรจากันไม่ได้ในเมื่อเขมรก็ยกประเทศหนีไปไหนไม่ได้เราก็ยกประเทศหนีไปไหนไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ไม่มี ครับ <chuckles> ไม่มีทางหนี
ตีกันเสร็จแล้วตีกันเสร็จแล้วบาดเจ็บกันบ้างก็เข้าโรงพยาบาลไปรักษาตัวแล้วเดี๋ยวก็กลับมาก็อาจจะคุยกันได้ในอนาคตเพราะว่ามันหนีกันไปไม่ได้ใช่ไหม
รัฐบาลเดี๋ยวก็เปลี่ยนผู้นำเดี๋ยวก็เปลี่ยน
จะมา ก็เข้าใจไอ้นั่นไอ้นั่นเป็นเรื่องหลักเลยแต่ว่าขณะนี้คุณเป็นรัฐบาลคุณถึงแม้จะรักษาการคุณก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีสิ
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยตอนนี้กูรักษาการแล้วไม่ไม่ไหวเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวอย่างนี้มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่
อืม อืม
ภาวะของการเป็นผู้นำใช่ไหม
ครับ ถ้าอาจารย์คิดว่าเขาเปลี่ยนผู้นำมีโอกาสไหม คือของเราเนี่ยเปลี่ยนผู้นำแน่ ๆ อยู่แล้ว อีกไม่กี่วันก็เปลี่ยนแล้ว คราวนี้ของฮุนเซนเนี่ย โอ้โฮ ยากมากนะที่เขาจะเปลี่ยนผู้นำเนี่ย ผมก็เลยดูว่านโยบายเขาน่าจะเป็นนโยบายแบบนี้แหละ
ยาก
คือนโยบายปั่นให้ประเทศไทยโกรธ แล้วก็รบกันเลย เขาต้องการการรบนะอาจารย์คิดว่าไหม?
คือ เขาต้องการให้มีการรบเพื่อจะได้นำเรื่องนี้ไปสู่สหประชาชาติแล้วเมื่อไปสู่สหประชาชาติแล้วก็เข้าคณะมนตรีความมั่นคงหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วจะได้เป็นข้ออ้างนำเรื่องขึ้นศาลโลก
ครับ ครับ อืมอืม
เรื่องของเรื่องเพื่อให้ตัดสินซึ่งรวมเบ็ดเสร็จแต่รวมรวมเรื่องปัญหาไอ้ไอ้ไอ้เขตทับซ้อนทางเศรษฐกิจนี่แหละ
อืม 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 อืม
ใช่ไหมนี่แหละเขาต้องการให้เป็นอย่างนั้นแต่ถามว่าแล้วเราคอยมาตั้งรับเขาเหรอ
อืม อืม
ใช่ไหมถ้าเขาเขาต้องการสงครามสมมุติเนี่ยเราก็เปิดมาแต่ว่าเราชนิดว่าเรามีวัตถุประสงค์เพื่อกดดันเขาอะบีบจนกระทั่งสุดท้ายเขาต้องมาเจรจาก็ถามว่า
อืม อืม อืม
ถึงเรื่องจะเข้าคณะมนตรีความมั่นคงนะถ้าเราเราไม่ยอมรับสักอย่างมันจะทำอะไรอะแล้วเราก็คุยกับมหาอำนาจที่เป็นฝ่ายเราก็ให้วีโต้ซะมันก็จบใช่ไหมก็วีโต้มันก็จบเออก็ไอ้เซลมันก็ทำเงี้ยใช่ไหมทำไมเราเราไม่ไม่เล่นการเมืองแบบนี้บ้างล่ะใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่ อืม อืม ใช่ เออ เออ <chuckles> เรียกว่าการเมืองแล้วตอนนี้
เออใช่นี่คือการเมืองซึ่งซึ่งผนวกกับการใช้ศักยภาพทางทหารเป็นเป็นตัวตัวนำใช่ไหม
อืม อืมอืม
เพราะงั้นไม่ต้องไม่ต้องไปกลัวหรอกถ้าถ้าจะรบคือถ้ารบกันเต็ม steam เนี่ยเราชนะพูดกันนะแต่เราก็ไม่ได้ประสงค์จะไปยึดเขมรหรอกเพียงแต่ว่าเราต้องจัดการให้เขมรเนี่ย
ครับ อืม
ยอม
อืม
ศิโรราบยอมที่จะตกลงกับเราตามเงื่อนไขที่เราต้องการนะครับถ้าไม่ตกลงเราก็เราก็รบไปก็เป็นอะไรไปในเมื่อมันจำเป็นจะต้องรบแล้วอะ
อืม อืม หน้า หน้าที่ทหารต้องรบเพื่อความ
ใช่ไหม ใช่
สงบ แล้วก็มั่นคงของประเทศ คือรุกเข้าไปไม่แปลกหรอกครับ
คือคือ
อืม
ใช่ไม่แปลกหรอกคือคือผมผมมองอย่างนี้นะจะมาทำหน่อมแนมไม่ได้หรอกในเรื่องเหล่านี้เนาะแล้วก็มันมีตัวอย่างในโลกนี้ให้เยอะแยะใช่ไหมต้องไม่ต้องไปกลัวว่าว่าจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ถ้าถ้าคิดว่ามันจำเป็นเหมาะสมนะแล้วมีวัตถุประสงค์คือต้องมาศึกษาในเชิงยุทธศาสตร์และยุทธวิธีให้มันสอดรับกันผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยจะต้องรบจะต้องรุกต้องต้องไปบุกเบิกอะไรแต่ว่าถ้ามันจำเป็นและศึกษาในเชิงยุทธศาสตร์และการเมืองและรวมทั้งข้อต่อรองอื่นๆและรวมทั้งผลประโยชน์ของเราเนี่ยรวมคือมันต้อง
<chuckles> ครับ อา
integrate เข้ามานะในเรื่องต่างๆเนี่ยต้องเข้ามา
อืม
แล้วเห็นว่ามันจำเป็นต้องรบก็รบไปสิบุกไปเลยก็ได้จะไปถึงพนมเปญก็ได้หรือจะเอาเครื่องบินไปถล่มพนมเปญก็ไปสิใช่ไหม
อืม อืม <chuckles> เออ จริงถล่มให้เห็นสัก
ก็แล้วแล้วเออ
สักหน่อยก็น่าจะรู้ผลนะ เงียบ
อ่าแล้วเสร็จแล้ว
ให้เงียบหน่อย
พอพอเงียบแล้วอ่ะจะเจรจามามาแต่ในเงื่อนไขของฉันนะใน term condition ฉันนะเออเอาไหมเอาไม่เอารบต่อก็ได้เอาใช่ไหมคือมันจำเป็นอ่ะผมผมเนี่ยไม่ใช่คนบ้าสงครามและไม่ยุให้ทำสงครามแต่ถ้ามันจำเป็นและเพื่อผลประโยชน์ของชาติเนี่ยทำมันก็ต้องทำอ่ะถ้าทำก็ต้องเด็ดขาดต้องเอาจริงไม่ใช่ไปไปหน่อมแนมไปกลัวนั่นกลัวนี่ไม่ต้องกลัวแล้วครับเขาไม่เคยกลัวเลยเขาเขาเขายั่วยุแย่แย่เรามาก่อนก็ไปฝ่ายริเริ่มก่อนอ่ะแล้วแล้วเขากลัวเราไหมเขาไม่ได้กลัวเลยเพราะเขารู้ว่าเราไม่กล้าจริงเราไม่แน่จริงเอางี้ดีกว่าเหมือนเหมือนเหมือนเราอยู่กับนักเลงข้างบ้านอ่ะมันเอาหินขว้างหลังคาเราทุกวันทุกวันเราก็ได้แต่ด่าทอนะหรือไปแจ้งตำรวจแต่เราก็ไม่กล้าที่จะออกไปตีกระบาลมันอ่ะใช่ไหม
อืม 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 ครับ อืม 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 ครับ ครับ อืม เออเออ
มันไม่กล้าเออมันก็มันก็รู้ว่าเออไม่กล้าเลยเดี๋ยวกูก็แย่ไปเรื่อยๆเออพูดกันอย่างเงี้ยขอโทษใช้คำไม่สุภาพแต่ว่า
อืม
พูดกันแบบแบบทหารอ่ะ
จริงครับ เพราะว่าถ้ายิ่งเราแหย เขายิ่งแหย่ <chuckles> เอาหนัก
ใช่ใช่
ๆเออ ๆ อย่าอย่าอย่าแหยคุยเลย
ใช่ต้องหนักๆหรือแม้กระทั่งมีการปฏิบัติการลับบางอย่างก็ได้
เออ
ซึ่งผมไม่อยากชี้โพรงให้กระลอกกันนะก็ก็ทำได้เออก็ไป
อา ๆ ใช่ๆ
คิดดูแล้วกันว่าอะไรเหมาะสมใช่ไหมแต่ว่าฝ่ายการเมืองจะบอกให้ทหารทำไปทุกอย่างไม่ได้เดี๋ยวถึงเวลาอยู่มาบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้สั่งแล้วอยู่ทำ
อืม ครับ เออเออ
ไม่ใช่คุณต้องคุณต้อง back up เขาอ่ะคุณต้องชัดเจนใช่ไหมคุณต้องมี commitment แล้วคุณต้องสนับสนุนในเชิงการเคลื่อนไหวหรือทำสงครามการเมืองสงครามเศรษฐกิจสงคราม
อืม
ไอ โอ หรือสงครามไซเบอร์อะไรก็ก็สนับสนุนกันไปมันมันมันมีหลายรูปแบบแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่แค่เอาปืนมายิงกันไปยิงกันมาไม่ใช่
โอเค เราก็รอสถานการณ์อีกสัก สอง วันนะอาจารย์ เพราะว่าตอนนี้มันแค่น้ำจิ้มอยู่ ปุ๊บ ๆ ปั๊บ ๆ มันยังอาจจะไม่เห็นชัด ควันมันยังโขมงอยู่
ผมว่าต้องเราต้องรีบตัดสินใจจะทำอะไรก็ทำนะเพราะว่าเดี๋ยวเขมรจะหยุดเขมรจะหยุดซะก่อนเพราะรู้แกวว่าเออถอยไปแล้วหยุดพอแล้วแค่นี้แย่มันแค่นี้พอใช่ไหมรู้ไม่กล้าเอออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ผมก็กลัวว่าอย่างงั้นน่ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวเขมรก็หยุดแหละครับ หยุดแล้วก็บอกว่า อ๋อ อย่า ๆ ๆ ๆ เราเล็ก เราเล็ก เดี๋ยวค่อย ๆ คุย ผมว่าจะเป็นทำนองเนี้ย แล้วก็หยุดไป
แล้ว ผมว่าเราไม่ควรหยุดอาจจะไม่เป็นแบบการทางทหารเนาะแต่เรากดดันทางทหารได้ตามชายแดนตลอดแนวมันมีทัพภาคหนึ่งด้วยนยด้วยพื้นที่เหล่านั้นเรากดดันได้นี่หนึ่งสองเนี่ยปิดด่านกดดันทางด้านเศรษฐกิจใช่ไหม
อา อาๆ อา เออ ห้ามสินค้าเข้าออก
ปิดด่านให้หมดเลยแล้ว ห้ามสินค้าส่งไปถ้าอะไรที่เขมรจำเป็นคืออย่างนี้เขมรเขาก็มีช่องทางเอาเข้าจากเวียดนามก็ได้เนาะเพราะงั้นเราต้องดูว่าเขาจำเป็นอะไรจากเรา
อืม อืม ครับ
ใช่ไหม
อืม
ต้นทุนเราเราเราก็บีบมันตรงนั้นแหละใช่ไหมมันต้องทำพร้อมๆกันนี่แหละคือคือถ้าเขาหยุดแล้วเราไม่จำเป็นต้องหยุดนี่
อืม อืม อืม
ใช่ไหมจะจะมากมารยาทไปถึงไหนผมบางทีผมก็หมั่นไส้ทำเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่รับตกไปเบี้ยล้างเขาทุกทีปล่อยให้เขาเป็นคนริเริ่มก่อน
อืม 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 จริง อืม
ใช่ไหมการริเริ่มก่อนเนี่ยมันเราเสียเปรียบ
อืม
อย่างเช่นเนี่ยเขามาวางกับระเบิดเนี่ยเราบาดเจ็บไปแล้วสองคนทหารเราขาขาดไปแล้วสองคนบาดเจ็บอีกหลายคนชาวบ้านตายอีกสองอ้าว
อืม ครับ อืม
เขาเท่าไหร่เราไม่รู้ละแต่เราไปตอบโต้ทีหลังไงใช่ไหม
ครับ
มันมันมันไม่ใช่อ่ะอืมอ่ายังยังไม่ใช่ขั้นปะทะนะครับตอนนี้ครับ
ครับ <chuckles> เอ่อ ท่านรัฐมนตรีภูมิธรรมบอกว่ายังไม่ได้ปะทะ แล้วที่ทำอันนี้มันทำอะไรกัน
เออ
แหย่กัน <chuckles> เขาแหย่กันแหย่กัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ผม ผมไม่ ไม่รู้ไม่รู้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร